เตือนคนอ้วนอย่าไปเที่ยวสวนสนุก Universal เด็ดขาดถ้าไม่อยากเจอเรื่องไม่ดีแบบเรา คือเราอะอยากไปเที่ยว Universal ตั้งแต่ยังเด็ก แล้วเรามาเที่ยวที่ญี่ปุ่น ตั้งใจมาเที่ยวมาก ซื้อทั้งบัตรค่าผ่านประตู ซื้อทั้งบัตร VIP บัตร VIP เนี่ยคือเข้าเล่นเครื่องเล่นไหนก็ได้ แต่พอเราไปถึงที่นั่นจริงๆอะเราจะเล่นไอ้เครื่องเล่นรถไฟเหาะของ Jurassic Park แล้วสุดท้ายพนักงานอะเขาก็แยกเราออกมาเพราะเขาเห็นว่าเราอ้วน แล้วเขาก็ให้เราไปขึ้นเครื่องไอ้ทดลอง พอขึ้นเครื่องทดลองปุ๊บอะคือจริงๆอะมันรัดเข็มขัดได้ มันจะมี2แปะ มันรัดเข็มขัดได้ละลอกหนึ่งแต่อีกอันนึงอะเหมือนเขาไม่พยายามกด สุดท้ายอะเขาก็ตีว่าเราอะขึ้นเครื่องนี้ไม่ได้ แล้วเราก็ร้องไห้เลย คนอาจจะงงว่าเฮ้ยก็แค่เล่นเครื่องเล่นไม่ได้ปะจะร้องไห้ทำไมขนาดนั้น แต่อย่าลืมนะว่าเนี่ยมันเป็นความฝันที่เราอยากมาสวนสนุก Universal ตั้งแต่เด็ก แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรามา แล้วพอเรามาปุ๊บเราโดนปฏิเสธอะความรู้สึกมันเหมือนตั้งใจจะไปบอกรักใครสักคนอะเราโดนปฏิเสธ มันเจ็บปวดถึงขั้นนั้นเลยอะเราอ้วนเว้ยพนักงานเขาเป็นห่วงเราเขาคงไม่อยากให้แบบเสี่ยง แต่ส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันผิดอะเพราะว่าตอนที่ขายตั๋วออนไลน์ทั้งหมดอะมันไม่เตือนเลยว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ คือถ้าเราอะรู้อยู่แล้วว่าเราอ้วนเล่นไม่ได้อะเราก็ไปนะ แต่เราคงไม่ผิดหวังแบบเนี้ยแต่เนี่ยมันไม่ยอมบอกว่าน้ำหนักเกินห้ามเล่นอ้วนห้ามเล่น กลายเป็นว่าเราแบกตัวเองไปถึงญี่ปุ่นพร้อมความฝันความหวังวัยเด็กทั้งหมด และสุดท้ายเหมือนมาโดนปฏิเสธที่นั่นอะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่มีคุณค่าในตัวเองอะสิ่งที่ดีของวันนั้นอะเราได้ไปดูโชว์ Water World อันนั้นอะคือโชว์ที่ทำให้เรารู้สึกดี เราเคยทำคลิปเรื่องโชว์ Water World แยกไปแล้วนี่ทุกคนไปดูได้สำหรับใครที่จะไปเที่ยว Universal นะ คือคลิปเนี่ยจะบอกให้รู้ก่อนเลยว่าถ้าน้ำหนักเกินอะไม่ได้เล่น ที่เราพูดเนี่ยเพราะเว็บ Official มันไม่บอกเว้ยแต่ไม่ใช่ว่าสวนสนุกไม่ดีนะ อยากจะบอกว่า Universal อ่ะเป็นหนึ่งประสบการณ์ที่ทั้งรักทั้งเจ็บ แต่เราแค่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบความไม่เคลียร์ตรงนี้แค่นั้นเองว่าทำไมไม่บอกให้ชัดว่าน้ำหนักเกินเล่นไม่ได้ทำไมหลอกให้เราซื้อตั๋วก่อนแล้วไปถึงเราต้องไปผิดหวังที่นั่น